คือคือหนูกินได้ เนี่ยเนี่ยของด้านเนี่ย
ขออนุญาตครับ
คนหนึ่งค่ะสาวสาวคนนี้ไม่ขอผัก
เรียบร้อยค่ะ เธอก็ยังไม่
และที่เรียนว่าวันนี้มีความพิเศษแน่นอนว่าเราจะมีการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี
บรรยากาศ
ในเรื่องราวของดนตรี
เอาไปลงบรรยากาศว่าหลัง
นะคะ
หลังจากไปตัดแล้ว
วันนี้ ร่วมงาน
แต่พม่ายังมาเลยอ่ะ
ของการเตรียมจัดแถลงข่าวงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี
มีแต่คนงามสามชุกก็รามสวยงามดูดี
สามชุกก็รามสวยงามดูดี มารำวงกันสร้างสรรค์คนสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธนาที่เชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงราม
เดินบางนางบวชก็มา นางช้างก็มานางรำสวยสด สองพี่น้องงามงดสวยงามหมดจดรอยยิ้มพิมพ์ใจ ที่เห็นสวยงามดูเด่น คงเป็นน้องยาไซ ผู้ทองก็มามากมายทองดำสวยใสตั้งใจมารำ
ทองดำสวยใสตั้งใจมารำชาติที่เชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงราม
ไอ้หลวงโบผิวโบผิวพัดผิวละลอง คิดถึงหูทองที่เคยมองหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันอดีตนั้นฉันเคยอยู่มา แต่ดินที่นี้ ดินนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดี เป็นที่สักการะบูชา รู้กันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม จำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นอารมณ์เย็นวิ่งเล่นละที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน วัดโพธารามอยากจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นนะที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีที่วัดโพธาราม
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ ขอบคุณครับได้ผู้ชนะไหมครับสำหรับการแข่งขันกินกล้วย
ได้หรือยัง ค่ะ
เพลงจบแล้ว
อ่าเพลงจบแล้วนะคะแต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบนะคะเดี๋ยวมาดู
นับลูกที่เหลือนับลูกที่เหลือนะ
ค่ะ
เจ้าไทยเจ้าไทยครับมาช่วยนับด้วยนะ เอาสุดท้ายสุดท้าย เอาที่เหลือ ยืนไว้ยืนไว้ช่วยนับลูกที่เหลือเท่ากันหมดทุกคน
ค่ะ
กินดิกินดิเอาไปแล้ว
ปอกปอกแล้วต้องทานใช่ไหมคะ โอ้โหมีกล้วยงอมๆเงี้ยกำลังหวานน่าทานนะคะเนี่ยน่าอร่อยนะ หวานเจี๊ยบนะคะ ก็เป็นเป็นกล้วยที่ศูนย์ผลพันธุ์กล้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะสร้างสีสันนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ที่ที่เหลือที่เหลือสี่คน ค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพข้างหน้าก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ครบยังคะ อ๋อสองคนสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ มองกล้องนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สองสาม ขอบคุณค่ะ อ่ะ ค่ะ นั่งข้างหน้าเลยนะคะ ค่ะ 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 ขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการด้วยค่ะ ค่ะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ถ่ายภาพ ที่ระลึกร่วมกันนะคะ เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะหนูก็ขวางอยู่ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะถนนศูนย์การเรียนรู้ พันกล้วยสองร้อยยี่สิบสองค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ค่ะเนื่องในวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะขอตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านพจนาเสมานะคะเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ขอบคุณนะครับท่านพระครูโสพล ผู้บริหารสวนกล้วย วัดป่าเลไลนะครับที่ได้ อำนวยพรให้กำลังใจกับผมในเรื่องในวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็ได้ร่วมกิจกรรมกับท่านมาโดยตลอดพบกันเรียกว่าเกือบทุกสัปดาห์ เพราะว่าทางวัดป่าเลไลตรง ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยมีกิจกรรมที่เรียกว่านาวาภิกขาจาร ผมก็จะพยายามมาทุกๆเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างวันวันนี้สัปดาห์นี้เสาร์ว่างก็มาเสาร์ถ้าวันอาทิตย์ว่างก็มาวันอาทิตย์เพื่อเชิญชวน พี่น้องชาวสุพรรณและก็คนใกล้เคียงที่อยากมาดูวิถีชีวิตในเรื่องของประเพณีตักบาตรทางน้ำซึ่งทาง ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยก็ได้ตอบสนองและก็ให้การสนับสนุนในกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีไม่เคยขาดนะครับและทำให้มีความ ผูกพัน สัมพันธ์กันนะครับเป็นการส่วนตัวระหว่างตัวผมเองกับทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยวันนี้ท่านก็เมตตานะครับได้ จัดเค้กมาเป็นกำลังใจในการ ในการร่วมกันทำงานต่อไปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านพระครูและก็ทีมงานของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยรวมทั้ง ส่วนราชการพี่น้อง ชุมชนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมตักบาตรนาวาภิกขาจารในวันนี้และก็มาร่วมกิจกรรมในการแถลงข่าวสีงานสีสันพันธุ์กล้วยวันนี้ด้วยครับขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีนะครับในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ของชาวไทยแต่เป็นปีมังกรของชาวจีนนะครับปีนี้ก็ขอให้ ผ่านไปในสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับตัวเราเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ก็ผ่านไปหยุดแค่ปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรที่จะมาถึงนี้ขอให้ทุกท่านได้พบแต่สิ่งที่ดีได้เจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลขอให้เป็นปีมังกรบินบินไปสู่ความหวังบินไปสู่ความสุขสุขกายสุขใจบินไปสู่ความสำเร็จ และบินไปสู่สิ่งดีงามทั้งหลายที่ ชาวสุพรรณและทุกท่านปรารถนาขอให้ทุกท่านได้รับพรในสิ่งที่ดีในปีมังกรบิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านครับ
แล้ววันวันนี้วันมงคลมีตัวเลขอะไรเด็ดๆบ้างไหมครับเนี่ย
มองน้องแล้วทำให้พี่เสียเงินอ้าว น่ารักเสียจริงน้องสาว
อันนี้กล้วยกล้วยจากสวนกล้วยของเรา
เห็นเจ้าแล้วพี่ต้องมองเพลิน คุณเจ้าคงคำดี ทำหน้าที่ละแม่นาสันเซอร์ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ววิไลเหลือเกินเด็ดเอาพี่มองเพลินจนลืมฝ่าไฟแดงอ้าว พี่เจอแล้วพี่ก็ยังงวยงง บอกตรงๆว่าพี่อยากขอร้อง
เรื่องนี้มีกล้วยป่ะ
หากพี่ผิดวันไหน
ไม่มี มีมะพร้าว
โปรดอภัยไว้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจับนักเลยไม่ควรเอ่ยควรตรองก็ไปสั่งของน้องแล้วทำให้พี่เสียเงินอ้าว น่ารักเสียจริงน้องสาวเห็นเจ้าแล้วพี่ต้อง หุ่นเจ้าคงผังดี
อยากให้ท่านผู้ว่าเป่าให้ครับ
แม่นาตังเอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์แลวิไลเหลือเกินเอาพี่บอก ไฟแดง
ดังแจว แต่แจวเสียจนหน้าจี โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามาตักเอามาตอนสามสิบ
สวนขวดสวนขวด
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ
ใช่ค่ะ
สามสิบดูสิยังสวยขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครจะเชื่อแม่อายุมาก เจ้าเสียจน มองอะไรก็ไม่ใช่เล็กๆนี่มองหน้าผากเหมือนถาดขนมเค้ก